จังไหนหนอ สินำพาไปหาสุขหรือทุกข์นอผู้ตายแล้วคือเมื่อนี้ญาติกงวงติกาของเรานั้นแล้วเพิ่นมีใจเป็นห่วงคือดวงใจสิเข่งกว้างไปยืนม่วงอยู่บนใด นายกิรวัตรทศราชเอ๋ยคันเจ้าอยู่ไกล ไกลพ่อได้ทองเที่ยวหาไปหาปูหาปลาคำมายังโง่โคงลงไปไทยขายข้ามีเวลากลับตาม โอ้ยข้าวพี่เดือนว่าสิพอ จนจอมอสิเห็นคนเป็นไก่กันนั่นจอมอยังได้ข่าวบ้าวสาวผัดปากขางจดหมายหน่อยอ้อยหานี่อย่างคุณจิรวัตรทศราชเอ๋ยเจ้าได้จากไปแล้วชินสาสูญใหม่ไฟเผาดับชาติธาตุสลายขันแตกมางเดือนน้ำสมสูญพุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ตั้งแต่พุ่นบอกว่าไหลหลับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีตายเป็นผีไฟใหม่บ่มีไผสิพ้นดอกบ่ว่าเจ้าและข่อยก็คือดามว่าดังกันผู้ฟังเอ้ย ก็ค่อย เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เอ้ย ฟังบัดนี้ฟังหมอลำสิเรียกเอิ่นตื่นเป้าดวงจิตของผู้เสียชีวิตจากเฮาไปแล้วไปอยู่ใสกะตามแล้วเงี้ยวเฮาบ่หูปอมฟังหมอลำสิเรียกร้องเอาดวงแก้วตาวมาไปอยู่ดินยอมหญ้าหรือในป่าหิมพานต์อยู่บาดาลหรือหิวเลิกบัวคืนเนิ่นคอยอยู่เทิงดอยหรือในถ้ำกำมีหยังก็ให้ปล่อยก่อนเอ้ยนี่ละบานพญายมก็อย่าได้หดลายบายแสเข้มทีไปเป็นผีอยู่ป่าสาอยู่กลางป่าพนาสัตว์เป็นเสือสิงลิงลายหมูวัวควายมาเป็นหมูมาแล้วมิงเม่นลิงแลนจำพวกลินได้ยินแล้วไอ้ฝ้าวดินหนีล่างมาลับเอาคือมือนี้พี่น้องเจ้าเพิ่นเตรียมแต่งบริขารเป็นของหวานของข้าวมาคู่กับมีพร้อมเป็นของหอมของสมยมแย้วจำพู ปาม จิรวัตรทศราชเอ้ย นอกนั้นแม่นเสื้อผ้ามาแม่ถ้ารับเอาของแนวใดก็สิเป็นของเจ้าผ้าสลงผ้าลายไหมล้วนปัจจัยของท่านล้วนแต่เงินคำแก้วสัตตามีใจแผ่วผลวังทานเททอดตอดดวงใจเป็นห่วงเจ้าหวังให้พ้นหนอโมมัน สาธุเด้อตลอดผู้อยู่บ้านพ้นทุกข์ให้มีสุขสิ่งแนวใดที่มันอุกเหือดหายอย่ามาไกลอันพ่อยไพ่พยันให้อันตรายทั้งพยาธิสิ่งอุบาทอย่าเกิดขึ้นขึ้นเมื่ออยู่ดีได้ทำบุญมือนี่หวังเพื่อแผ่เมตตาจิตอุทิศหาผู้เล่าตายเป็นห่วงหลายใจเป็นแป้วสาธุเด้อขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนไตรแก้วแนวทางพุทธบาทขอจงดลบันดาลเอาวิญญาณของผู้มรณะให้สุขสันต์สดชื่นขึ้นวันสถิตแทนให้มีแก้วให้มีแหวนนักสนมแม่ห่มขวาซ้ายคืนเข่งเสียงล่านาดเข่งเข่งเข่งคืนขึ้นสถิตพอป่านแนวนี่ละมิดอยู่ทั้งสวรรค์ฟ้าพอศรัทธาแม่ศรัทธาแม่ชมก็คือกันเด้อผู้ทำสร้างกองบุญหนุนสวย สาธุเด้อให้เจ้าลาภให้เจ้ารวยให้ถือหวยลอตเตอรี่ชาตินี้ทุกข์กะยาเห็นชาตินี้เข็นกะยาพอล้อย่ำเปียงผล ย่ำเป็นคนอยู่นี่สีสันในสงาน เด้อเจ้าภาพศรัทธาอันหนูตากะยะถั่วนางเนื้อยะย้อนย่างให้ได้ตุ้มไพวานเท่าทั่วพันมักษาอันหนูตาที่เคยเจ็บปวดหลังและเจ็บท้องให้มีแนวมาลองไว้คือปัจจัยทั้งสี่ โอ้ โห นอนด้วยอำนาจคุณพระศรีเป็นชัดบังคือห่มใหม่คือใส่ต้นห่มเย็นให้แม่ชมพองลูกหลานและญาติพี่น้องสู่ผู้สู่คนให้หมู่เจ้าได้เลือกเล่นเย็นอ่อนวละกายให้คือพรเข็มทองชายกายก่อนแถมสอนพรใดดีสีใดเจียงเตียงงามงามไม่พวกเจ้านั้นไหน นั่ง ให้คือลาดเจ้าวังนักสนมแมว นอกหัวสายว่าคืน เข่ง โอ้ยน้อม เอ้ย นาง ได้ทำบุญในเจ้าแล้วเจ้าอย่ามาอยู่ใกล้ตองลูกตองหลานตองเมียเจ้าเด้อเขาได้กินทานนำส่งเสียหลายแล้วเชิญวิญญาณดวงแก้วผู้ตายไปหนีจากภาคลูกหลานไว้นี่บ่มีได้พบกันหากมีชาติหน้านั้นจังมาห่วมสายสกุลเจ้าเด้อมาหาคุณที่เคยมีต่อบุตรตาแก้วอุปมานี่แล้วคือโพต้นไม้ใหญ่ที่คุณเจ้าได้สร้างไว้คือโพต้นโฮมหนาหนีไปเกิดโลกหนาถึงวางสุคติจอลาลีแล้วไว้อย่าห่วงหลังพังนามทั้งบุตรีบุตาลอนสาธาพรเสาคำเมียผู้ทำทอดแล้วบุญให้คุ้ม หุ่มสู่คน สัตว์เอ้ย โอ้ ยนอ โอ้ยนอ เอ้ย เอ้ย นอ สาธุ กุศลผลบุญที่แม่ชมทำมื้อนี้พร้อมด้วยลูกด้วยหลานสู่ผู้สู่คน ให้ตอบสนองให้อยู่เย็นเป็นสุข นอนหลับไปได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แหวนทองให้เต็มบ้าน เฮือนซานให้เจ้าได้เสาเสียน ทรัพย์สมบัติครัวเฮือนขวายไหลหลังเข้ามาโฮมทอนวันเดียวเด้อแม่ชมเด้อ สาธุ เอา